คนอยู่ในความสงบนะคะ อยู่ในความสงบ อยู่ในความสงบเลยค่ะ รู้เลยค่ะว่าลูกมาแล้ว เจ้าบ่าวพร้อม เจ้าบ่าวพร้อม 3 4
อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน ไม่มีวันจะทอดทิ้งเธอ ปัญหาใดๆจะข้ามมันไป ถ้าเรายังเชื่อใจกัน หากมีฉันก็ต้องมีเธอ เราต้องไปด้วยกันเป็นคู่ ต่อให้เราต้องล้มมันต้องลุกคลุกคลานแค่ไหน ฉันยังอยู่กับเธอ ตรงนี้ไม่ไปไหน ไม่มีวันจะทอดทิ้งเธอ ปัญหาใดๆจะข้ามมันไป ถ้าเรายังเชื่อใจกัน หากมีฉันก็ต้องมีเธอ เราต้องไปด้วยกันเป็นคู่ ต่อให้เราต้องล้มและมันต้องลุกคลุกคลานแค่ไหน ฉันยังอยู่กับเธอ
อยู่กับใคร
สิงโต
อยู่กับใคร
สิงโต
อยู่กับใคร
สิงโต
ที่รักจ๋า เดี๋ยวรถคันนี้เขาจะออก ให้เขาออกหน่อยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เขาให้เวลาเราแป๊บหนึ่ง10 นาทีนะ ขอบคุณมากนะครับกลับที่เดิมกลับที่เดิม
ย้ายกันด่วน เขาให้10 นาทีเหรอ ยากมากจริงๆดูมืดขนาดนี้
ก่อนอื่นเลยนะคะ
มันไฟดับ โอ้โหไฟเหลืองอ๋อ ปิดไฟเล็กก่อนไหม มันชมพูมากอะพี่ ไฟเล็กมาก จะทำไงได้อะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง ขออนุญาตถ่ายรูปรวมก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเขาปิดไฟแล้วมันจะถ่ายไม่ได้ โอเค ได้จ้ะ จากประสบการณ์เขาจะปิดไฟไล่เนาะเดี๋ยว เพราะฉะนั้นเราชิงถ่ายรูปก่อนเนาะ ไม่งั้นฝั่งนี้ก็จะไม่เห็น ได้ครับ
น่ารักช่วยแต่งให้พี่สอนให้ปิ๊งเลย
พี่สิงห์ถือ นิ่งๆนะนิ่งๆนะเดี๋ยวภาพไม่ชัดนะ อ๋อโอเค อะไรอ่ะ รางวัลน้องอยู่ไหนเอ่ยขอรางวัลน้องหน่อย
เห็นป้ายไหมคะ
เห็นจ้า รางวัลเมื่อกี้รางวัลน้องอยู่ไหนเอ่ยนู่น มีคนขโมยรางวัลไป2 คน
เอาเก้าอี้ไปยืนได้ พี่เก๋ พี่เก๋ สวัสดีค่ะ ฮะอ้าวสวัสดีค่ะ
สอเสือสระอีขึ้นนิดนึง
ส่งโต
ต่อเต่าแบตหมดไปเติมถ่านด้วยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวถ่ายแล้วค่อยไปดึงแสงเอาเนาะหน้าอาจจะมืดๆหน่อย
เห็นอะไรไหม
ยิ้มมาเยอะๆให้เห็นฟันก็ยังดีให้รู้ว่าฉันอยู่ ไม่เห็นไม่เป็นไรเห็นฟันเออฉันอยู่ตรงนี้จ้า โอเคเนาะเดี๋ยวขอเก็บเป็นคลิปด้วย ขอเป็นคลิปด้วยพร้อมไหม พร้อมไหมนี่คือ ไม่มีใครตอบสนองมองที่เหมียวนะเป็นคลิปนะที่โตนอ้วนอ่ะเสื้อเหลืองโอเค1 2 3โอเค ขอบคุณมากกลับสู่โหมดปกติได้
ฉันถ่ายไม่ได้ ฉันถ่ายได้แต่คลิปลบทิ้งก่อนรูปไหน
อ๋อหน้าผมชมพูอมชมพูครับช่วงนี้ออกกำลังกายมา อะไรนะครับผม อันนี้เขาเรียกบินในใจแล้วครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณทุกคนเลยที่อยู่ตรงนี้หรือว่าที่ไม่สามารถมาได้ในวันนี้ แล้วก็ ไม่รู้จะพูดว่าไงแต่ว่าขอบคุณมากจริงๆครับเอาจริงๆสิงห์ไม่ได้คิดว่า ตัวเองจะ ฮะ จะได้รับรางวัลนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
แต่พี่คิดว่า
ขอบคุณครับ แต่จริงๆตอนที่สิงห์พูดบนเวทีคือหมายความอย่างไรจริงๆนะครับคือรู้สึกว่า ในชีวิตเราแค่อยากทำให้คนที่บ้านเราภูมิใจเราอยากทำให้ครอบครัวเราภูมิใจเท่านั้นเองแล้วในเมื่อพวกคุณเป็นหนึ่งในครอบครัวผมแล้วผมก็อยากทำให้ทุกคนภูมิใจจริงๆในวันหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ผมไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะถึงวันนั้นแต่ว่าสักวันหนึ่งมันจะต้องถึง ขอบคุณครับขอบคุณครับ รอจนสิงแก่ก่อนแล้วกันครับ โอ้โหอย่า จริงๆจริงๆผมว่า
สิงแก่แล้วพี่ยังอยู่ไหม
บ้านเราเป็นคนที่มีความสุขเสมอเพราะฉะนั้นน่าจะอายุยืนครับผม โอ้โห ถ้างั้นรอสิงไปทำงานนอกวงการเสร็จแล้วปุ๊บก็กลับมาอีกรอบอะไรอย่างนี้ไหมครับ ไม่มีทางไม่มีคำว่าเบื่อแน่นอนอย่างนั้น เอาจริงเมื่อวานคือ ที่มีคนเห็นสิงแบบรีทวิตตอนดึกๆเนี่ยจริงๆคือยังไม่นอนนะครับนั่งปั่นการบ้านอยู่ อะไรนะครับเฮ้ยไม่ได้เล่นเกมจริงเพราะว่านั้นปั่นการบ้านไม่ทันแล้ว วันนี้ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับเพราะว่าไป present ที่ production อย่างเดียวแล้วก็ ที่ไม่เหนื่อยเพราะว่าอาจารย์เห็นปุ๊บอาจารย์ก็บอกว่าไปแก้มาใหม่ อันนี้พูดจริงๆครับอันนี้คือพูดจริงๆอาจารย์บอกให้ไปแก้มาใหม่เพราะงั้นก็เลยไม่เหนื่อยเลยครับเพราะว่า อาจารย์ตรวจไวมากยังไม่ทัน <laughs> ยังไม่ทัน defend อะไร ก็ไปแก้มาใหม่ก่อน ไม่ร้อนเลยครับไม่เป็นไรครับ ยังเลยฮะโอ้ยากไป ไม่ร้อนครับไม่ร้อนครับไม่เป็นไรครับ โอ้โดยเฉพาะตอนอยู่ในงานนะครับหนาวเชียวละ อะไรนะครับอ๋อ เห็นป่ะ จริงเหรอครับ แนะนำให้ไปตัดแว่นนะ ไม่แต่เอาจริงถ้าเกิดว่าสิงห์อยู่ตรงนั้นแล้วมองมาก็คงไม่เห็นว่าสิงห์ไม่ได้ใส่แว่น
ไม่ใช่ไอตัวที่อีกอันหนึ่งเดี๋ยวที่เป็น เราอยากรู้ว่านั้นคืออะไร
ไม่เห็นพี่เจนรบกวนถ่ายแล้วลง <laughs> เข็มกลัดเขียนว่าสมุนเจ้าป่าครับ อะไรนะครับ <laughs> ก็ติดไว้ตรงนี้จะได้เป็นกำลังใจ แต่ถ้ามองไกลๆก็นึกว่าชื่อผม อ๋อ EP 2 EP 3หมั่นไส้ผมแน่ๆ จริงเหรอครับ อะไรนะครับ ลูกอมที่กิน สบาย เอาจริงบางทีผมเวลาผมเล่นอะไรแบบนี้ผมก็รู้สึกเกลียดตัวเองเหมือนกัน จะลองว่าน่ารักเยอะอีก กว่านี้อีกเยอะกว่านี้อีกครับใน EP 2 EP 3 ไม่ได้ spoil เลยครับ อะไรนะครับ ทำเสียงอะไรนะทำเสียงยังไงผมจำไม่ได้แล้ว เอาจริงๆตอนถ่ายเนี่ยผมถามพี่ออฟตลอดเวลาเลยว่า พี่ออฟมันไม่ได้เล่นใหญ่ไปใช่ปะครับ เพราะปกติผมจะเล่นแบบถ้าไม่มาดนิ่ง ก็จะมีแบบค่อนข้างมี character ที่แบบว่านิ่งๆหรือว่าเฉียบๆนิดนึงถูกปะครับ ผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไร อะไรนะครับ ใสๆบ้างใช่ไหมครับ รู้ไหมครับทำไมพี่เมธยังไม่ไปเกิด เพราะพี่เมธเป็นอมตะครับ เนี่ยผม spoil ให้เลยนะเนี่ยนิดหนึ่ง <laughs> อะไรนะครับ ไม่รู้ว่าพี่เมธใช้วิธีไหนเหมือนกันครับถึงเป็นอมตะ อะไรนะครับ อ๋อสิงโตเป็นนิรันดร์ครับ อะไรนะครับ นี่สิ่งคนดีคนเดิมเองครับ
ทุกคนคือที่เนี่ยต้องเคลียร์ออกประมาณ5 ทุ่ม ทีเนี้ยเหลืออีก15 นาทีเดี๋ยวเผื่อมีใครจะให้ของอะไรน้องขอรับของเลยแล้วกันเนาะแล้วพรุ่งนี้น้องมีเรียนเช้าด้วยต้องรีบกลับ อยาก
ในขณะที่รับก็จะเมาไปด้วยนะครับ